นมัสเตค่ะทุกคนแล้วก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับเชฟที่ชื่อว่าพี่กวิตาเหมือนเดิม วันนี้เราจะมาทำ street food อินเดียกัน เป็นสิ่งที่คนน่ะขอมาเยอะมากก็คือปานิปูนี้เอ้ยพูดถูกไหมนะ
<laughs> ปานิปูรีอะค่ะ
อ่ะ ปานีปูรีนะคะก็คือเป็น
ใช่ค่ะ
street food อินเดียคิดว่ากำลังมามาก ๆ ในประเทศไทยก็เขามีอีกชื่อหนึ่งชื่อว่าอะไรนะ
มาก โกลกับป้าค่ะ
โกรดกับปากู
กูดกับปากูด
วันนี้เนี่ยเราก็เตรียมวัตถุดิบวัตถุเอยอะไรเยอะมาก มาเริ่มเลยไหมคะว่าต้องเตรียมจัดเตรียมอะไรบ้างเอ่ยอะไรอย่างนี้ขั้นตอนแรก
อืม คืออย่างแรก ต้องบอกนะเตรียมพร้อมหลายอย่างคือมันมีจัตนี่สองสามอย่าง
ค่ะ อ่ะ
เอามารวมกันเป็น dish อันนึงอย่างแรกที่จะสอนก็คือทำอิมลี่จัตนี่
จัตนี่คืออะไรคะจัตนี่ก็คือซอสอันนี้เนี่ยเขาคือซอสมะขามเปียก
มะขามเปียก
ซึ่งอันนี้เนี่ยน้องๆอาจจะงงว่าเอ๊ะอันนี้มันสำเร็จแล้วใช่ค่ะทำมาก่อนหน้านี้เพราะว่าถ้ามาทำให้ดูเนี่ยมันจะเสียเวลามากๆค่ะ
คือ ใช่วิธีทำอันนี้นะคะอย่างแรกอ่ะพวกเราใช้มะขามเปียกนะคะ
อ่ะ ค่ะก็คือใช้มะขามเปียกนะคะทุกคนนี่ใช้มะขามเปียก
อินเดียเรียกว่าอิมลี่คุณเห็นก็รู้เลยว่าข้างในเนี่ยมันมีเม็ดหลายเม็ดอย่างแรกคือต้องเอาเม็ดออกให้หมด
ต้องเอาเม็ดออก
โอเคหลังเม็ดออกเสร็จปุ๊บก็ต้องแช่น้ำสักพักหนึ่งเก็บไว้ประมาณ15-20นาทีใครที่ไม่มีเวลาเยอะกว่านั้นก็เก็บทั้งคืนไว้ก็ได้มันจะได้ยิ่ง
ค่ะ
soft ออกมานะแล้วทำง่ายขึ้น
มันก็จะยิ่ง นิ่มๆ
ใช่
ประมาณนี้
คือตอนนี้ใส่น้ำเสร็จแล้วนะก็เอาน้ำอะไปลวกประมาณ1ชั่วโมงถึง2ชั่วโมง
ค่ะค่ะ
คือบางอย่างเชฟบอกได้แต่บางอย่างนี่เวลาทำอาหารต้องดูเองไปเรื่อยๆว่ามันดูดีเปล่าอะไรแบบนั้นหลังต้มประมาณ1-2ชั่วโมงเสร็จก็ต้องเอาไอ้ที่น้ำที่ต้มไปอะไปปั่นด้วยกันนะคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ปั่นให้มันเละเลยค่ะแล้วก็ปั่นเสร็จปุ๊บยูก็ต้องเอาน้ำออกใช้ตัวนี้อะค่ะกรองน้ำมันออกเม็ดที่เหลือมันก็จะได้ออกมาแล้วก็ติดอยู่ตรงนี้แค่น้ำของมันออกมาอย่างเดียวเนาะเสร็จปุ๊บพวกเราก็จะใส่น้ำมันเข้าไปในกระทะนะคะก็คือใส่จีรา2ช้อนไปก่อนหลังใส่น้ำมันเสร็จแล้ว
อ่า ใช่ ค่ะ ค่ะ เอาน้ำมันใส่แล้วก็ใส่เม็ดยี่หร่าลงไป
ค่ะแล้วก็ผัดมันให้แบบออกน้ำตาลแต่ว่าอย่าไหม้นะคะอย่าไหม้
ผัดเม็ดยี่หร่า ที่เราเคยทำนั่นแหละจริงๆแล้วอาหารอินเดียใกล้เคียงกัน
base มันคล้ายๆกันหมดแต่ว่ามันแค่เอามา
คล้ายๆกัน
adapt เป็นหลายๆอย่างใช่
หนุนหนีหนันอะไรไป
อิมลี่อะที่ปั่นออกมาก็ต้องใส่น้ำ
อิ มรี
มะขามเปียกใช่ค่ะ
มะขามเปียกนะคะตอนนี้เนี่ยเราได้ทั้ง3ภาษานะคะทุกคนไทยอังกฤษอินเดียนะคะ
อังกฤษ ใช่คนอินเดียก็เรียกว่าคิจรีอะค่ะภาษาผสมกันหมดเลยอะค่ะ
ภาษาผสมกันนะคะเราเก่งนะคะเราสวยแล้วเราฉลาด
สวยแล้วเราฉลาด
เวลาใส่จีราเสร็จก็ใส่ ไอ้ mixture ของมะขามที่ทำไปนะคะ เข้าไปในกระทะ ใส่นั้นเสร็จปุ๊บก็ต้องใส่พวกความเผ็ดความเปรี้ยว
ค่ะ ปรุงรสเขาใครชอบเผ็ดใส่เผ็ดไป
ปรุงรสใช่ก็เลย อย่างแรกที่พวกเราจะใส่ก็คือเกลือนะคะเกลือประมาณ
เกลือ
1-2 ช้อนก็พอแล้วอะค่ะแต่ว่าชิมไปเรื่อยๆได้ว่าชอบเค็มขนาดไหนนะคะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
หลังนั้นก็คือพริกป่นแดงอะค่ะ เรียกว่าลาลมิร์ชปุ๊บก็ใส่ cinnamon นะคะ
คือก้านพล
ก้านพูลูใช่
นี่
ใส่เข้าไปอย่างนี้เลยแล้วก็ต้มให้นานๆมันจะได้ความหอมของมันจะออกเข้ามาในจัตนี่ของเรานะคะ
อ่า ยิ่งต้มนานมันยิ่งหอมประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
หลังนี้เสร็จแล้วก็ต้องรอดูว่าใครชอบความหวานเปล่าถ้าชอบความหวานก็ใส่กุรไปกุรคือ
อ่า คือน้ำตาลทราย
น้ำตาล
เอา
ตาลทราย
น้ำตาลปี๊บ <laughs> ก็ลองชิมไปใส่ไปดูเรื่อยๆก็ได้ว่าใครชอบหวานขนาดไหนนะคะ
โซเบอร์นะคะตอนนี้ อ่า ใช่เพราะว่ารสแต่ละลิ้นอ่ะมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
ใส่ทุกอย่างเข้าไปก็แบบ
คนไปชิมไปใดๆประมาณนั้น
<coughs> คนไปเรื่อยๆคนไปชิมไปใช่ให้ประมาณ15นาทีแล้วก็เตรียมตัวที่จะกินมันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้เลยค่ะ
เห็นไหมคะจากขั้นตอนการพูดมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ1วันเราก็เลยต้องทำไว้ก่อนนะสามารถเอาที่เราพูดอะไปลองทำได้
ใช่ ส่วนมากนี่ทุกๆงานอาหารของอินเดียเขาก็จะเอาอันนี้ไปกินกับทุกอย่างอันนี้กับ
ใช่
มีจัตนี่อีกอันหนึ่งที่เราเดี๋ยวจะไปสอนหลังนี้นะคะ
อันนี้เนี่ยจบไปแล้วกับจัสนี่มะขามเปียกนะคะที่มีชื่อภาษาอินเดียว่าไงนะคะ
ค่ะ อิมลี่จัตนี่อะค่ะ
ค่ะหรือว่าภาษาไทยง่ายๆก็คือซอสมะขามเปียก
ซอสมะขามเปียก
ต่อไปเรามาดูทางด้านนี้กันบ้างนะคะ
หลังนี้ก็จะสอนทำจัตนี่สีเขียวนะคะ
ค่ะนี่คือจัสนี่สีเขียวนะคะ
อินเดียจะเรียกว่าพุดีน่าจัตนี่อะค่ะพุดีน่าก็คือ
ค่ะ ใบสาระแหน่เก่งมาก
เก่งมากเลย
สาระแหน่นี่ทำง่ายกว่าเยอะ
สารแหน่นี่ทำง่ายกว่าเยอะ
สาระแหน่คือนี่ค่ะสาระแหน่ที่ทำง่ายจริงค่ะก็เป็นคนสาระแหน่ไปวันๆนะคะสาระแหน่ค่ะ
สำหรับทำจัตนี่นี่นะคะก็ต้องเอาทุกอย่างอะรวมมาปั่นด้วยกันโหง่ายมากเนาะไม่ใช่เหมือนอัน
ค่ะ ง่ายมากก็คือเอาแค่นี้เลยอ่ะปั่น
นั้นต้องต้มนี่ใส่นี่แต่อันนี้แค่มาปั่นด้วยกันอย่างเดียวก็เลยสนุกกว่าเยอะ
มันมีอะไรบ้างคะที่ต้องใส่ไป
เนี่ยค่ะอย่างแรกก็คือต้องใส่ garlic นะคะ
กาลิกก็คือกระเทียมนะคะทุกคน
กระเทียมประมาณ4ชิ้นนะคะแล้วก็หลังนั้นก็คือ dhania coriander ค่ะ
ผักชีต้นหอม
ก็หลังนั้นก็คือ เป็นอามสีเขียว
อาร์มรีมะม่วง
แบบดิบนะคะ
ถ้าใครทำสุกก็ไม่ได้สูตรนี้นะคะ
เราไม่ต้องการหวานก็เลยเอาเป็นดิบหลังนั้นก็คือใส่มะนาวนะคะ
ใช่ มะนาวนะคะ
มะนาวเสร็จก็คือใส่ ginger
เอา ginger คือ
อัดรัก
ขิง
ใส่เสร็จปุ๊บก็ใส่พริกนะคะอยากได้เผ็ดๆขนาดไหนก็ใส่ตามนั้นเลยค่ะแต่เชฟใส่แค่3อันพอเดี๋ยวเผ็ดเกินไปเนาะ
เพราะว่าเชฟ
ตัวเองก็เผ็ดอยู่แล้ว <laughs> มากกว่านี้เดี๋ยวคนรับไม่ไหวนะคะ <laughs> แต่ว่าใครอยากใส่สีเขียวก็ได้นะคะยิ่งใส่สีเขียวยิ่งเผ็ดเข้าไปใหญ่เลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเชฟไม่มีสีเขียวก็เลยใส่สีแดงเข้าไปตอนนี้เนาะเสร็จปุ๊บอย่างแรกที่จำเป็นที่สุดก็คือใบพุดีน่านะคะใบพุดีน่าคือ
ค่ะ ค่ะ สาระแหน่ค่ะ
เสร็จแล้วใส่พวกนี้รวมกันในเครื่องปั่นนะ
อ่ะ
อย่างแรกคือต้องล้างผักให้ดีที่สุดเนาะ เพราะว่าถ้าไม่ล้างผักที่ท้องเสียได้
ค่ะ
ล้างผักทุกอย่างให้ดีที่สุด แล้วก็เอาเข้าไปในเครื่องปั่นแล้วปั่นรวมกัน
ค่ะ
มันก็จะได้เป็นอย่างนี้นะคะ
ได้มาแบบนี้ อันนี้คือซอส ภาษาอินเดียว่าไงนะคะปูดีน่าแล้วก็ภาษาไทยคือซอสสาระแหน่
ปูดีน่าจัตนี่อะค่ะ แล้วอันนี้ก็เก็บไปใส่ในขนมปังเลยได้ค่ะ คนอินเดียเขาชอบกินกับขนมปังอะไรตอนเช้า
ก็คือเป็น base ซอสอินเดียนั่นแหละ
base ของอินเดียใช่แค่รู้สองอันนี้ก็คือรู้
เนาะ ประมาณนี้
base ของอินเดียแล้วเนาะ
ใช่
ต่อไปนะคะก็จะทำแป้งอินเดียเป็นสูตรที่ยากที่สุดถึงตอนนี้ แต่ว่าเชฟทำได้เนาะก็สำหรับโดนี้นะคะ
โอเค
ต้องใช้แค่หลัก3อย่าง
มี3อย่าง
ก็อย่างแรกคือต้องใช้แป้งซูจีนะคะ
แป้งซูจีก็คือเป็นแป้งของอินเดีย
แป้งอินเดียใช่
นะคะ หาซื้อไหนคะหาซื้อไหนคะก็ร้านลีน่าอินเดียสไตล์มีหมดนะคะสากกระเบือยันเรือรบนะคะ
โอ้นี่เลยค่ะใช่มีหมดนะคะใช่ <chuckles>
สามารถซื้อในเพจเราได้ เพราะว่ามันเป็นแป้งของอินเดียอยู่แล้ว แล้วอันดับที่2ก็คือ
แป้งอเนกประสงค์นะคะ
แป้งสาลีสาว่าแป้งสาลี
แป้งสาลีใช่ค่ะ ก็คือถ้วยหนึ่งของซูจินะคะ
แล้วอันดับ3คืออะไรคะ
อันดับ3ก็คือเอาแป้ง2อันมาผสมกันก่อน แล้วก็ใส่น้ำเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็นวดไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ค่ะเนี่ยซึ่งเราทำแล้วนะคะแป้ง
แป้งก็ออกมานวดต่อได้เนาะ ยิ่งนวดยิ่งซอฟต์ ถ้ากลัวว่าจะติดก็ใส่แป้งลงไปนิดนึงได้
คืออาหาร street food ชนิดนี้เนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็นวงกลม
เสร็จแล้วก็ต้องใช้ตัวนี้นะคะ เหมือนทำโรตีคล้ายๆกัน
เหมือนทำโรตีเลยนะคะ
ก็นวดไปเรื่อยๆให้มันกลมๆ
นวดไปเลย อือหือ
คนอินเดียนี่แบบเวลาจะมาแต่งงานเขาก็จะดูว่าผู้หญิงอะทำโรตีกลมได้เป้า
ค่ะ
แล้วเชฟอะไม่เคยผ่านเลยนะ
ค่ะ จริงเหรอคะเชฟ
<laughs> เพราะโรตีไม่เคยกลม
ว้าย หลังจากนี้นะคะทุกคนเราก็จะปั้นแป้งเป็นแบบนี้นะ
นี่เสร็จแล้ว ตอนนี้ก็ต้องตัดเป็นกลมออกมา แต่ว่าเชฟหาวิธีที่ง่ายที่สุดสำหรับชีวิตก็คือเอาอะไรที่เจอกลมๆนะคะ แล้วก็ไปแปะ
ค่ะแล้วก็ทำเป็นวงกลม
ง่ายเลยใช่ค่ะ ไม่ต้องเหนื่อยชีวิตเนาะ อะไรที่ง่ายสำหรับชีวิตก็ทำไปเลย เสร็จแล้วก็ที่เหลือก็ดึงออกนะ มันจะได้เหลือแค่นี้เอง
ทำแป้งให้เป็นกลมๆแบบนี้นะคะ
ต่อไปก็ต้องทำกระทะร้อนก่อนนะคะ อันนี้ก็คือต้องทอดใส่เยอะๆเลยนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็รอให้มันร้อนนะคะ อย่าเพิ่งใส่เวลามันไม่ร้อน
มันยิ่งร้อนมันก็ยิ่งทอดง่ายนั่นแหละทุกคนนะอันนี้ทำอะไรคะเชฟ
แค่ใส่แป้งไว้มันจะไม่ต้องติด
ก็คือเอาแป้งสาลีอะโรยๆได้โอ้ยโรยๆคืออะไร
โอ้ยรวยรวยคืออะไร
โรยๆได้นะคะมันจะได้ไม่ต้องติด
เสร็จแล้วนะมันก็ต้องออกมาเป็นกลมแบบนี้นะคะต้อง
ค่ะโอ้สวยมากเลยอะสวยมากทำเก่งมากเลยนะคะเชฟ
ขอบคุณมากค่ะ โอเค หลังนั้นก็คือเอาลงกระทะเลยนะคะ
เราจะเอาลงกระทะนะคนอ่ะเริ่มเลยค่ะ คือตอนนี้เนี่ยที่บ้านของสาเนี่ยอยากทานปานิปูรีเพิ่มนะคะคือเชฟเนี่ยต้องทำนะเราก็เลยแอบหนีงานขึ้นมาพักผ่อนนะคะแต่ถ้านั่งอยู่เฉยๆเนี่ยก็เหงาสามีเว็บไซต์ที่ทำให้ทุกคนเนี่ยอาจจะไม่เหงามาแนะนำกันนี่เลยค่ะทุกคนเว็บเทรดสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีเช่นบิตคอยที่ทุกคนรู้จักนั่นเองนะ สกุลเงินดิจิตอลคริปโตบิตคอยน์ ETH หุ้นน้ำมัน มีสินทรัพย์ทุกประเภท และโบรกเกอร์มืออาชีพเทรนให้มากกว่า 100 คน เป็นเว็บที่ใช้สำหรับการออมเงิน เน้นการเก็งกำไร ได้เงินไวและถูกกฎหมายเว็บไซต์นี้เลยนะ นี่ทุกคนเดี๋ยววันนี้เนี่ยสาจะมาลอง
ลงทุน
ให้ดูนะคะ เงินที่สาจะ
ลงทุนไป
ไปเนี่ยก็คือ 1,000 บาทนะทุกคนสาบอกเลยนะทุกคนว่าเขามีการปันผลทุกวันนะคะ ด้วยกราฟคริปโตบิตคอยนะ เรื่องระบบการเทรดนะคะ ก็หายห่วงได้เลยนะ เป็นระบบ AI มีความแม่นยำนะคะ แล้วก็รวดเร็วที่สุดสาเนี่ย
ลงทุนไป
ให้ทุกคนดู 1,000 บาทนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าสาได้รับเงินปันผลเนี่ยเท่าไหร่นะทุกคนสาเข้าหน้าลงทุนให้ดูเลยนะ ว่าสาจะลงไป 1,000 บาทนะคะ แล้วสาเนี่ยควรจะได้รับปันผล 10 บาทต่อวันนะทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะทุกคนว่าเราจะได้รับเงินปันผลตามที่เขาบอกไว้หรือเปล่านะคะ แต่ย้ำนะทุกคนว่าสาไม่ใช่ที่ปรึกษาทางการเงินนะ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงเสมอนะคะ ทุกคนต้องอ่านข้อมูลให้ดีเยี่ยมก่อนนะ ส่วนตอนนี้เนี่ยสาต้องไปดูเชฟแล้วนะคะ ว่าเชฟเนี่ยทำไปกี่หมื่นชิ้นแล้ว <laughs> แล้วเดี๋ยวเงินปันผลเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ ขอบอกเลยทุกคนว่าเลิศมากๆ คือตอนนี้เราทอดเสร็จแล้วนะทุกคน แล้วสิ่งต่อไป next step ก็คือทำอาลู อาลูคืออะไรคะ คือมันฝรั่งนะคะ
ลวกมาแล้วนะคะ ลวกมาประมาณ
ค่ะ
15-20 นาทีให้มันนิ่มจากข้างในนะคะ แล้วค่อยเอามาปอก แล้วก็ใส่โชเลด้วยนะคะ
ใส่หัวลูกไก่ลงไปนะคะทุกคน
ก็เอาอาลูกับถั่วชิกพีนะคะ ออกมาเสร็จปุ๊บก็ใส่เกลือนิดนึง
ค่ะ คืออันนี้เนี่ยเราออกเป็นไส้ที่จะเอาไปใส่ข้างในนั้นอีกทีหนึ่ง
ใช่ ใส่พริกป่นนิดนึงได้นะคะ แล้วก็ต่อไปก็ใส่จัตนีสีเขียวที่เพิ่งทำมาใส่เข้าไปเลยอะค่ะ
ค่ะ ก็คือซอสสะระแหน่นะคะ
เสร็จปุ๊บก็รวมกันดีๆ mix กันดีๆ หลังนี้ก็โปรเสร็จกับทุกอย่างแล้วนะคะทำน้ำของปานีปูรีต่อไปนะคะ
อ่ะ ค่ะ ทำน้ำซอสของมันใช่ไหมคะ
ใช่น้ำซอสก็มันจะเห็นประมาณนี้เชฟทำให้แล้วนะคะ แต่เดี๋ยวจะบอกว่าใส่อะไรลงไป
ค่ะ
ก็คือใส่น้ำไปก่อนเนาะใส่น้ำเสร็จปุ๊บใส่จัตนีของมะขามเปียกที่เพิ่งทำไป
ค่ะ ขามเปียก ค่ะ
อันนี้เสร็จก็ใส่จัตนีสีเขียวนะคะ สองอันนี้รวมกันเสร็จปุ๊บก็ใส่เกลือของอินเดียนะคะ เกลือดำก็คนให้มันละเอียดแล้วก็กรองออกมานะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วตอนนี้ก็เอาทุกอย่างมารวมกัน
ออกมาแบบนี้
ค่ะ
แต่อันนี้เราทำไว้แล้วนะคะ
อันนี้ทำไว้แล้วอะค่ะ จะได้มันเร็วหน่อย โอเค หลังนั้นก็เอามา combine นะคะ อย่างแรกคือเจาะเข้าไปนะคะ
จะเอาไส้เนี่ยใส่เข้าไป
ใส่เข้าไปอาลูเข้าไปอย่างแรกก็ใส่จัตนีมะขามเปียกนะคะ
ตอนนี้น่ากินมากเลยนะคะ
ก็ใส่จัตนีสีเขียวเสร็จปุ๊บก็ใส่เข้าไปข้างในนะคะ
2 minutes record เสียง
แล้วก็ใส่น้ำเจลจีรานะคะ ใส่เข้าไปข้างใน เจาะเข้าไปข้างในเลยค่ะ
ว้าว เสร็จแล้วน่าทานมากเลยนะคะ
เสร็จแล้วนะคะ ก็ต้องเคี่ยวกิน
มา
อืมอร่อยมาก คนอินเดียเขาชอบพูดจัดปะตะนะคะ คือน้ำนี่จัดปะตะมากอะค่ะ
อร่อยเหรอคะ
อร่อยแบบแซ่บอะค่ะ
แล้วจัดปาตากับสวัสดนี่เหมือนกันไหมคะ
สวัสดแปลว่าอร่อยจัดปะตะก็คือเป็นความแบบยอดเยี่ยมเลยค่ะอร่อยยอดเยี่ยมใช่
อร่อยยอดเยี่ยมอร่อยเลเวลมากกว่าสวัสด
แต่กินโกกะปะที่อินเดียต้องบอกจัดปะตะมากอะค่ะ
อันนี้ก็จัดปาตามากเลยนะคะ ก็คืออร่อยมากทุกคน มันได้เปรี้ยวเค็มหวานเผ็ด
ความหวานใช่ไล่ทุกอย่างเลยค่ะ
กลมกล่อม วันนี้เนี่ยถือว่าก็เป็นตามคอมเมนต์เลยตามใจ เพราะว่าจริงๆเมนูนี้เนี่ยทุกคนน่ะคอมเมนต์มาหาสายเยอะมากว่าทำให้ดูหน่อยค่ะทำให้ดูหน่อยค่ะวันนี้ทำแล้ว
อืม ใช่
คุณนะคะเชฟถือว่าเชฟนี่มีฝีไม้ฝีมือดีนะคะ
ใช่ขอบคุณมากค่ะ
ดีฝีมือดีก็คือทำอร่อยมากก็ประมาณนี้แหละนะก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ว่าอยากดูอะไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารเรื่อง culture อะไรของอินเดียเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะสำหรับวันนี้เนี่ยเราต้องลาไปแล้ว
ลาไปแล้วขอให้เอาไปลองที่บ้านเองนะคะแล้วก็มีอะไรก็ถามมาเรื่อยๆได้นะคะ
ได้อาหารอร่อยนะคะ confirm เลยลองเอาไปทำดูนะสำหรับวันนี้เนี่ยนามาสเตเนี่ยลาไปแล้วนะทุกคนนามาสเตหน่อยค่ะ
ลาไปแล้วค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเรามาลองดูกันนะทุกคนว่าเงินที่สาใส่ไป 1,000 บาทเนี่ยสาจะได้เงินปันผล 10 บาทต่อวันจริงไหมนะ เข้าไปเลยที่หน้าปันผลนะคะ แล้วก็กดรับเงินปันผลกันเลยทุกคน นี่ไงทุกคนเงินปันผลเข้ามาแล้ว 10 บาทนะคะสำหรับวันนี้นะที่สาเล่นไปนะคะ ก็ปันผลจริงได้เงินจริงนะ <laughs> แต่ก็อย่าลืมนะทุกคนว่าสาเนี่ยไม่ใช่ที่ปรึกษาทางการเงินนะคะ ทุกการลงทุนเนี่ยมีความเสี่ยงนะ ก่อนที่เราจะทำอะไรเกี่ยวกับธุรกรรมการเงินเนาะเราก็ต้องอ่านอย่างชัดเจนเลยนะ ย้ำนะ ย้ำนะ ย้ำนะคะ ทุกคนว่าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะ อ่านข้อมูลดีๆก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรนะคะ ได้รับเงินปันผลแล้ว เย้ฝากกดไลค์กดแชร์เพจ Sakaejai ด้วยนะคะ
Sakaejai นะ
กด Subscribe ด้วยนะ
सब इसको लाइक करना, शेयर करना और क्या क्या करना।